สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวซากาโมโต้นะครับผมหรือ Legendary Assassin ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ผมได้วิธีการเก็บเลเวลมาแล้วนะครับ ก็เลยตัวนี้ก็เลยจะเป็นถ้าจะเป็นตัวที่สองว่าในที่เป็นเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทยอยนะครับในการที่เอ่อจะทำให้ทุกตัวเนี่ยเวลร้อยก่อนนะครับ ก่อนจะมารีวิวจะได้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดนะครับของแต่ละตัวนะว่าเออนะ เอ่อเดี๋ยวดามง damage สูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัวซากาโมโต้นะครับ ตัวนี้นะ ทุกคนเป็น stat นะครับ S ลบนะครับที่ damage นะแล้วก็ S บวกนะครับที่ cooldown แล้วก็ A ที่ระยะนะครับผมตัวนี้ผมไปสุ่มอ่า ให้มันเป็นในนี่นะครับเอ่อกล้ามหนึ่งนะครับก็น่าจะถ้าจำไม่ผิดก็คือบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำให้ damage ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะเอาไว้เป็นอิงเป็น ref ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนวิธีการ evo นะครับ ก็ evo แบบธรรมดาเลยทุกคนก็คือใช้ดาวอะไรปกติเลยครับ แต่ว่าต้องเก็บตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นเหรียญเนี่ย นะครับ เหรียญเหรียญเหรียญโทเค็นตัวเนี้ยสองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ evo ใช้ดาวแบบตามที่มันบอกเลยนะทุกคน แล้วก็ take ดาวนะครับ อยู่ที่ ห้าพัน นะทุกคน ก็ง่ายๆครับ บอกเลยว่าเซตเนี่ยง่ายทุกตัวนะครับ เซตของตัวใหม่เนี่ย ตัวอีเวนต์ทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่จะง่ายแบบง่ายเลยนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่แบบโอ้โห evo ยากมากนะ แต่อันนี้ evo ง่ายจัดๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Infinity เลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เก็บเงินได้ เก้าหมื่น แล้วนะครับ แต่บอกเลยว่าตัวเนี้ยมันใช้เงินอัพคือโคตรจะเยอะนะทุกคน เออ แค่ขั้นสุดท้ายๆนี่ก็คือ สามหมื่น อัพนะครับ ก็เลยเก็บเงินเยอะนิดนึงนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวที่คุ้มค่านะ แต่ว่าก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ พิจารณานะ <laughs> พิจารณาเอานะว่าเออตัวมันดีหรือเปล่านะครับ นี่ผมก็ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับ ก็ดูจากเทคดง take down ก็น่าจะได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มาครับผมจะบอก passive ของตัวซากาโมโต้นะครับซากาโมโต้เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ passive มันก็คือว่าทุกครั้งที่มันตีนะครับ เนี่ยเห็นปะปึ้งมันจะได้มันจะได้ damage เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทุกคน พอ damage มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับ เป็นร่างที่อันเนี้ยจะไม่มีไอผมจะให้ดูชัดๆนะ ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยปกติมันจะเป็นอย่างนี้ตะลุงครับ มีนุ่งมีหนวดใช่ไหม อ้าวโหไม่มาถึงนี่แล้ว <laughs> นะครับ มีนงมีหนวดมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออมันโมโหใช่ไหมแต่ว่าพอเปลี่ยนร่างมันจะเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นร่างไหนนะ อันนี้ต้องแบบ กันไว้ <laughs> มันตีมันตีช้านะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คือมันเนี่ยจะมีทั้งหมดสาม tier เอ้ยมันจะมีทั้งหมดก็คือห้า tier ทุกคนก็คือว่า ตอนวางตอนวางตัวเนี่ยมันจะเพิ่ม ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อการตีหนึ่งครั้งนะพออัพสองปุ๊บจะเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัพสี่จะเพิ่ม หนึ่งจุดสอง นะครับแล้วก็อัพหกจะเพิ่ม หนึ่งจุดแปด อัพแปดจะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตามที่วิกิมันบอกนะทุกคนวิกิมันบอกไว้ว่าถ้าเราเนี่ยอัพ ค้างไว้ที่ขั้นหกนะครับ มันจะทำให้ตัวซากาโมโต้เนี่ยมันเก็บ นะครับ เก็บเอ่อเรียกว่าเก็บเกรดดีกว่าเออเก็บเปอร์เซ็นต์ได้เยอะกว่านะ เพราะว่าซากาโมโต้มันตีห้าวินะครับ ตอนนั้นมันตีห้าวิ ห้าจุดห้า วินะครับ ทำให้มันเก็บเปอร์เซ็นต์ได้ดีกว่านะครับ มากกว่าตอนที่มันเป็นเอ่อร่างสุดท้ายนะ มันเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่าร่าง สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันตีเจ็ดวินะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มอัพกันเลยดีกว่า ตังค์น่าจะเพียงพอแหละ เป็นแสนกว่าแหละ มานะครับ ก็เริ่มจากแรกๆเลยไหมทุกคน บอกเลยว่าโคตรดีเนี่ยอัพสองนะครับ แต่อยากให้โฟกัสไปเลยว่าอัพสามไปเลยนะ ว่าข้ามไปเลยดีกว่านะ เพราะว่าอัพสามเนี่ย คือทุกคนก็เห็นใช่ไหมครับ มัน <laughs> มันตีแบบนั้นอะทำให้แบบมันไม่ค่อยโดนมอนนะเว้ย แล้วมอนมันหลุดนะครับ เออ พยายามแบบอัพไปเลยนะครับ เป็นสามไปเป็นเป็นสองไปเลยดีกว่านะ เพราะอัพเกรดสองเนี่ย เอ่อ มันจะเริ่มแบบเริ่มดีแล้วนะครับ มันจะเริ่มตีสามทีแล้ว ปกติมันตีแค่ทีเดียวใช่ไหม แต่นี้มันจะตีสามทีแล้วนะทุกคน เออ แล้วมันก็จะค่อยไปแบบ อีกอันนึงมันก็จะเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> ก็คือพยายามแบบเออไปสองแล้วไปหกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ พยายามเก็บเงินเยอะๆไว้นะครับ ถ้าอัพตามขั้นเนี่ยบอกเลยลำบากแน่ๆ ถ้าไม่มีตัวตัดโล่ให้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ว่าตัวมันเองก็โจมตีไม่ได้ฮิตเยอะขนาดนั้นนะครับ ไปเดี๋ยวอัพต่อเลยนะครับแม่ มี damage อะไรก็โอเคขึ้นนะ อันนี้คืออัพสี่นะครับ อัพสี่เนี่ยเอ่อก็เหมือนเดิมครับ มันจะเปลี่ยนนะครับ อัพเกรดสี่มันจะเปลี่ยนจากโจมตีสามฮิตเนี่ยเป็นหนึ่งฮิตทุกคน แต่วงมันใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็ damage ก็คือบุ้มบัมซัมโบ แปดหมื่นเลยนะ แต่ว่าถ้าอัพจากอันนี้ไปมันจะเป็นแสนเลยไง ก็คือมันขึ้นมาถึงสี่หมื่น อ่า เนี่ยอัพเกรด อัพเกรดเนี่ยคือดีนะครับ แต่ว่าพยายามอัพไปอีกขั้นหนึ่งดีกว่านะ มันจะดีกว่านี้นะ เป็นอัพเกรดหกอ่ะ นี่มันจะเพิ่มอะไร หนึ่งจุดสอง ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปอัพเกรดหกนะครับ ก็จะได้ท่าใหม่เหมือนกัน นะครับ แต่ท่าเนี้ย อ่า อัพเกรดหกมันจะเป็นสามฮิตนะครับ มันก็จะดีกว่า นั่นเองนะ แล้วก็จะเพิ่มให้เปอร์เซ็นต์มันได้เยอะกว่าด้วยนะครับ ตรงเนี้ย นี่เห็นไหม เพิ่ม หนึ่งจุดแปด แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเก็บอีกนาน แต่ผมจำได้ว่ามันนานมากนะ แต่ damage อะดูเหมือนจะน้อยนะ คือตอนเนี้ยเหมือนจะน้อยนะทุกคน แค่แสนกว่าใช่ปะ แต่รอตอนจบอะผมบอกเลยว่าโคตรเยอะ เยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรา โฟกัสไปที่ skill ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อย skip ให้นะครับ ก็พอเราอัพมานะครับเนี่ย damage พอเป็นอัปเกรดแปดนะครับเนี่ย damage มันจะขึ้นแบบกระโดดเลยเว้ย จากแสนเจ็ดใช่ไหมทุกคน เป็น สามแสนสี่ เออ โคตรตึง เนี่ย แต่ว่าอย่าเผลอไปอัพเป็นเจ็ดนะเว้ย ดูดิทุกคนสังเกตไหมว่าเปอร์เซ็นต์มันขึ้นแค่ ศูนย์จุดสอง ดูดิ ไอ้ ศูนย์จุดแปด โคตรน้อย คือต้องอยู่ที่ ศูนย์จุดหก อ่ะ เอ้ย ต้องอยู่ที่อัปเกรดหกอ่ะจะดีสุดนะครับ คือมันจะขึ้น หนึ่งจุดแปด แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือมันขึ้นน้อยไง เออ อันนี้คือน้อยจริง ผมก็เพิ่งมาสังเกตนะ โคตรน้อยเลยอะ ทำไมมันขึ้นลงๆอ่ะเมื่อกี้หนึ่งอันนี้หนึ่งจุดแปด แปลกๆว่ะ บักปะวะ โอเคครับเดี๋ยวเราอัพไปเลยนะอันนี้เป็น ท่าสุดท้ายของมันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มเยอะหน่อยนะครับเป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว เนี่ยล่างเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราอัพเก็บให้ตันไปเลยนะตอนนี้เมื่อกี้มันสี่แสนกว่านะทุกคนตอนเนี้ย มันเริ่มเก็บได้เยอะแล้วแหละนะครับตอนนี้ damage มันแปดแสนแล้ว แต่ว่ายังมีต่อนะครับยังมีต่อยังไม่จบมันยังขึ้นได้อีกเรื่อยๆนะทุกคน ยังขึ้นได้อีกเรื่อยๆเดี๋ยวผม skip ไปตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วดีกว่านะครับจะได้รู้ว่ามัน damage เท่าไหร่นะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ damage ถึง เขาเรียกว่าร่างสุดท้ายนะเวอร์ชันสุดท้ายของมันแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาให้ดูก่อนนะว่าร่างมันเป็นประมาณไหนนะทุกคน นี่ครับพอเรามาปุ๊บเห็นไหมหนวดจะหายนะครับหนวดจะหายผ้ากันเปื้อนจะหายก็มีแค่นี้แหละที่หาย <laughs> หรือว่ามันมีจุดอื่นหรือเปล่าอีกผมก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่าผมก็เห็นมันมีอยู่แค่เนี้ยนะครับตั้งแต่ที่สังเกตนะ แล้วก็ damage นะครับพอ damage มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตอนแรกมันสี่แสนกว่าใช่ไหม เออแล้วพอมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอยู่ที่แปดแสนกว่าๆเนี่ยแหละนะครับแล้วมัน boost ขึ้นไปเลยอีกขั้นหนึ่งนะครับอีกประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้งเออก็คือ จากสี่แสนเป็นแปดแสนแล้วก็เป็นล้านสามนะครับ คือบอกเลยว่าโคตรเยอะอันนี้คืออาจจะดูมันเป็นล้านสามจริงมันล้านสองมั้งนะครับแต่ว่ามันได้กล้ามไงได้กล้ามหนึ่งนะครับได้กล้ามหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เอ่อตัวเนี้ยนะครับมันเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของล้านหนึ่งมันก็ เท่าไหร่อ่ะแสนหนึ่งใช่ไหมจริงๆมันต้องล้านสองอ่ะแหละนะครับ ซึ่งผมมองว่าแม่งเป็นตัวแบบถ้าถ้าเทียบกับหลายๆตัวที่ผมเล่นมานะ damage ได้หนึ่งล้านนี่คือเวอร์มากนะครับแต่ว่าโหก็ก็หลาย wave อยู่นะ ผมว่าถ้าอย่างเอาเร็วๆเลยนะน่าจะประมาณ wave สิบ เอ่อยี่สิบอะไรเงี้ยครับกว่าจะได้ damage ขนาดนี้แต่ว่า อยากให้โฟกัสเลยครับว่าตีแค่ เจ็ดจุดเจ็ด วินะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ล้านสามบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าถ้าเทียบกับเบจิต้าอะไรที่ที่ผมเห็นว่า damage มันเยอะนะก็อย่างเบจิต้าอะไรเงี้ยเออ damage มันเยอะใช่ไหมประมาณเท่าไหร่อ่ะหลายแสนอยู่มั้งหกห้าหกแสนป่ะอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย damage แบบโคตรเยอะคือแบบเป็นล้านอ่ะแต่ข้อเสียก็คือ เหมือนที่เห็นเลยครับคือเอ่อวงมันเป็น เอ แอล อี นะครับถึงจะวงใหญ่ก็จริงนะแต่ว่าก็ยังเป็น เอ แอล อี ไม่เหมือนเอ่อเบจิต้านะเพราะเบจิต้ามันเป็น Full เอ แอล อี ใช่ไหมโอกาสที่มันจะทำ damage ได้มันก็เยอะกว่านะครับมันเยอะกว่าตัวนี้เยอะเลยแหละนะแต่ว่าถ้าให้พูดตรงๆก็คือว่าผมว่าตัวนี้มันดีนะ เออแต่ว่าแบบ โหมันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะเออคืออะ skill สุดท้ายตีหลายฮิตไหมก็ตีนะครับตีสามฮิตนะแล้วก็ทุกอย่างดีหมดเลยแต่ว่าก็เป็นแค่ เอ แอล อี วงใหญ่นะครับ แล้วก็ระยะก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะกลางๆสี่สิบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ถามว่าดีไหมผมบอกเลยว่าโคตรดีนะยิ่งถ้าสมมุติใส่ relic อันใหม่อะที่มันมีเอ่อ critical สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าอันนั้นยิ่งดีนะครับ แล้วยิ่งถ้ามันบวก เอ่อ damage อีกเนี่ย โอ้โห เพราะ damage พื้นฐานมันอะคือเป็นล้านอะทุกคน มันก็ทำให้ damage มันพุ่งขึ้นไปได้อีกนะครับ อย่างเบจิต้าที่ผมดูนี่มันห้าแสนนะ ห้าแสนนะครับ แล้วก็ตีประมาณสิบวินะ ตัวนี้โหดกว่าเยอะนะ ถ้าเรื่องการทำ damage ต่อตัวนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเรื่องการทำ damage อะ เอ่อ โดยรวมเนี่ยยังไงเบจิต้าต้องเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่โหดใช้ได้เลยแหละนะครับ ยิ่งไปอยู่ในอีวงอีเวนต์มันก็จะเก่งกว่าเดิมใช่ไหมเออ ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยเก่งอะไร แต่ตอนนี้มันก็ถือว่าที่สุดแล้วนะ น่าจะ น่าจะเป็น meta แล้วอะ meta ของพื้นนะครับ ตัวตีพื้นนะ ตัวนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวซากาโมโต้นะ ก็ใครชอบนะ ก็ไปหาสุ่มกันได้นะครับ สุ่มไม่ยากนะตัวนี้ แต่ว่าจะออกหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ สุ่มไม่ยาก <laughs> มันมีทั้งหมดสามตัวไง เออ แต่ตัวนี้ก็ถือเป็นตัวที่ดีนะครับ วันนี้ก็ damage สุดๆแล้วนะครับ ประมาณนี้ทุกคนเจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ก็ จากกันไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ใครชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไป เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย